ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการใช้ AutoSum กันนะครับ เริ่มแรกนะ เราจะหาผลรวม เราก็ไปคลิกที่ AutoSum ข้างบนนี้ Excel เขาก็จะเขียนสูตรให้โดยอัตโนมัติ เท่ากับ sum ซี สาม ถึง ซี สิบสี่ เสร็จแล้วเราก็กด enter ได้สูตรมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะหาค่าเฉลี่ย วิธีทำนะ ให้คลิกลูกศรชี้ลงข้างๆ AutoSum แล้วเลือก Average Excel ก็จะเขียนสูตรให้เช่นกัน เท่ากับ Average วงเล็บ เอฟ สาม ถึง เอฟ สิบสี่ เราก็กด Enter อันต่อไปเราจะมานับตัวเลขว่ามีตัวเลขทั้งหมดอยู่กี่เซลล์ ก็ไปคลิกที่ข้างๆ AutoSum แล้วก็เลือก Count Number ก็จะได้สูตรมาเท่ากับ Count ไอ สาม ถึง ไอ สิบสี่ กด Enter ต่อไปนะครับจะหาค่าสูงสุด ก็มาคลิก Max ก็จะได้สูตรเท่ากับ Max แอล สาม ถึง แอล สิบสี่ ค่าสูงสุดคือ เก้าสิบห้า ต่อไปจะหาค่าต่ำสุด min โอเคก็เท่ากับ min โอ สาม ถึง โอ สิบสี่ ค่าต่ำสุดก็คือ เจ็ด